เอาอีกแล้วนะครับเขมรเคลมชุดไทยที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ไทยเคลมผลงานจนเป็นเรื่องนะครับ ซึ่งแบรนด์ไทยรับเตรียมฟ้องร้องกัมพูชาในกรณีนี้นะครับ ล่าสุดนะครับดีไซเนอร์ชาวกัมพูชาที่ใช้ชื่อร้านใน Facebook ว่า SV Tyler Shop นะครับได้เคลมผลงานของดีไซเนอร์ไทย Simsa Official นะครับที่นางงามท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เข้าประกวดเวที Miss Universe Cambodia 2023 นะครับได้สวมใส่ชุดราตรีที่ทางแบรนด์ไทยนะครับได้ออกแบบไปนะครับโดยทางแบรนด์ Simsa Official นะครับได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวนะครับว่าวันที่ 8 กันยายน 2566 นะครับ Simsa Official ประกาศว่าทางแบรนด์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ผลงานการออกแบบ Victoria of the Sun แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับโดยผลงานชิ้นนี้ได้ถูกเผยแพร่ลงบนสื่อออนไลน์ของทางแบรนด์ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 โดยวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเกิดขึ้นกับอาชีพการออกแบบและตัดเย็บชุดราตรีนะครับแต่เมื่อมีนางงามท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เข้าประกวดเวที Miss Universe Cambodia 2023 ได้สวมใส่ชุดราตรีที่ทาง Simsa Official นะครับได้เป็นผู้ออกแบบแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นขึ้นบนเวทีการประกวด ทำให้ทางเราเนี่ยเสียหายเพราะว่าเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา โดยการนำการออกแบบของทาง Simsa Official เนี่ยไปตัดเป็นชุดราตรีรอบ Final Competition ของเวที Miss Universe Cambodia 2023 ทางแบรนด์ได้ทำการติดต่อกับตัวนางงามไปแล้ว เพื่อทำการสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ และตามหาดีไซเนอร์ผู้ออกแบบชุดนี้นะครับ แต่กลับถูกตอบกลับว่าดีไซเนอร์ชาวกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้ออกแบบ ซึ่งทางแบรนด์ไทยนะครับก็บอกว่าทุกการออกแบบของทางแบรนด์เนี่ยมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้คือทรัพย์สินทางปัญญาครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องมีคนออกมารับผิดชอบนะครับในเรื่องนี้ เนื่องจากตัวนางงามเนี่ยไม่ยอมแจ้งกับทางแบรนด์ว่าผู้ที่ทำการตัดเย็บชุดราตรีชุดนี้เนี่ยขึ้นมาคือใคร จึงทำให้ทางแบรนด์ต้องทำการ reply story Instagram เพื่อตามหาผู้ตัดเย็บชุดนี้นะครับและเมื่อทราบว่าใครเป็นผู้ตัดเย็บแล้วนั้นนะครับ ทางแบรนด์จึงได้ทำการลบสตอรี่ดังกล่าว เพื่อที่จะติดต่อกับทางดีไซเนอร์ ผลปรากฏว่าทางเราได้รับการตอบโดยสรุปว่าฉันไม่สนใจอยากทำอะไรก็ทำไปเลย ดังนั้นทาง Simsa Official จึงอยากให้นางงามหรือพี่เลี้ยงนางงามทุกท่านนะครับระมัดระวังในการนำผลงานการออกแบบของผู้อื่นเนี่ยไปตัดเย็บเป็นผลงานของตัวเอง และไม่ควรนำการกระทำของดีไซเนอร์ท่านนี้ไปประพฤติเป็นแบบอย่าง เพราะว่าผลงานทุกชิ้นของทางแบรนด์รวมไปถึงผลงานการออกแบบของผู้อื่นเนี่ยล้วนมีลิขสิทธิ์และไม่ควรมีใครถูกละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ขอแสดงความนับถือ simsa.official ก็ทางแบรนด์นะครับได้กล่าวไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งทางแบรนด์ไทยรายนี้ครับก็ยังกล่าวต่อไปอีกว่า หลังจากที่ทางแบรนด์เนี่ยได้ทักท้วงไปแล้วก็ได้ reply story ดังกล่าวไปนะครับ ทางกัมพูชาบอกว่าเขาเนี่ยร่างภาพเองออกแบบเอง ทางแบรนด์ไทยเนี่ยทำให้เขาเสื่อมเสียในครั้งนี้นะครับ และทางแบรนด์ไทยรายนี้ครับก็ได้พูดตรงนี้ว่าในเมื่อตัวเองเลือกที่จะเคลมแต่แรกแอบอ้างแต่แรกเนี่ยชื่อเสียงของคุณไม่ได้เสื่อมเสียตั้งแต่วินาทีแรกที่เคลมงานคนอื่นแล้วหรอ แล้วคนที่พูดครั้งแรกก็คือตัวคุณเองทำไมเลือกที่จะโทษคนอื่น และยังไม่จบนะครับ ตัวนางงามเองก็โฟกัสผิดจุดนะครับ สิ่งที่ทักท้วงไปคือเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ของตัวพวกเขาที่ก้าวล่วงทางแบรนด์ไทย แต่กลับโบยไปอังกอร์วัดนะครับปัดไปไทยขโมยกัมพูชา คือนี่คือความคิดของคนที่มาแข่งขันเพื่อเป็นตัวแทนประเทศหรอ ทางแบรนด์ซิมซ่านะครับก็ตั้งคำถามไปแบบนี้นะครับ ทำให้เรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลมีเดียขนาดนี้เลยนะครับ ผู้คนก็แห่มาคอมเมนต์กันมากมายครับ เช่นท่านนี้ครับซึ่งเป็นชาวกัมพูชาเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นว่าเราจะหยุดถูกดูถูกได้อย่างไร เรามีของตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่เราตระหนักและให้ความสำคัญกับทรัพย์สินปัญญาของผู้อื่นบ้าง เริ่มเรียนรู้ที่จะเป็นมืออาชีพในสาขานี้ดีกว่าแบรนด์หนึ่งในประเทศของเรา ขโมยชุดของไทยและฉันไม่ยอมรับความผิดพลาดนี้นะครับ แล้วก็มีชาวกัมพูชาอีกคนนะครับมาตอบกลับใต้ไปนี้ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาหลายปี ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์ความเป็นมืออาชีพยิ่งงานประกวดนางงามแบบนี้ยิ่งควรระมัดระวังให้มาก เพราะว่าคนทั่วโลกจับตามอง ทีมงานกองประกวดเนี่ยต้องสแกนเข้มงวดมากๆ ทางนางงามร้านตัดเย็บเนี่ยก็เหมือนกันเป็นเรื่องที่น่าอายมาก ซึ่งท่านต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาเช่นกันนะครับก็บอกว่าเรียนรู้ที่จะทำบางอย่างด้วยตัวเองบ้าง ชาวกัมพูชาบางคนเนี่ยนะครับก็มาตำหนิดีไซเนอร์ชาติของตัวเองนะครับว่าไม่ควรทำแบบนี้นะ นอกจากชาวกัมพูชาแล้วเนี่ยนะครับคนไทยท่านอื่นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาตำหนินะครับว่าเฮ้ยกัมพูชาเนี่ยไม่คิดที่จะออกแบบผลงานของตัวเองบ้างหรอเอาแต่ก๊อปของชาวบ้านอย่างเดียวเลย ซึ่งชาวไทยท่านต่อมาแล้วมากล่าวว่า Cambodia ในชื่อนี้ได้มาเพราะความสามารถล้วนๆแล้วก็ท่านนี้บอกว่าด้านมากขนาดเลียนแบบเขายังตัดออกมาไม่สวยเลย ดูคนละเกรดเลยยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ซึ่งท่านต่อมาเขามากล่าวว่าประเทศนี้เขาไม่รู้จักทรัพย์สินทางปัญญา หรือคนในประเทศไม่มีการศึกษาเพียงพอ แล้วก็ชาวไทยท่านนี้เขามาตอบว่าเขามีชุดความคิดว่าไทยเนี่ยเป็นโจรขโมยของเขามา ดังนั้นเขาสามารถขโมยของไทยได้ทุกอย่าง ซึ่งท่านต่อมาแล้วมากล่าวว่าลอยหน้าลอยตาขนาดนี้ติดต่อไปทางกองเลย และปรึกษาทนายว่าสามารถดำเนินการเอาผิดอย่างไรได้บ้างน่าเกลียดเกินไป ซึ่งท่านต่อมาก็มากล่าวว่าไม่เป็นไรเราก็ประจานไปเรื่อยๆให้ทั่วโลกเห็นว่าเป็นประเทศที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญามากขนาดไหน แล้วก็ท่านนี้เรามากล่าวว่าหลายคนแล้วที่โดนก๊อปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็ทำจนเป็นนิสัย ซึ่งท่านต่อมาแล้วมากล่าวว่าก๊อปเลย เอาอีก ให้เห็นเลยว่าก๊อปให้ตายยังไงก็ขายไม่ได้ ตกรอบตลอดไป ต่อไปครับ หน้าด้านมากแล้วเป็นประเทศนี้ตลอดเลยนะ ซึ่งคนนี้ครับมากล่าวว่าตาม DNA คนประเทศนั้นแหละ ขโมยทุกอย่างแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยคือต้นตำรับ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าสแคมโบเดียมันก๊อปทุกอย่างจากไทย แล้วชอบบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นกำเนิดทุกอย่างโคตรทุเรศเลยประเทศนี้ ซึ่งท่านต่อมาแล้วมากล่าวว่า แนะนำติดต่อกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ ให้ทำหนังสือและประสานงานไปที่ทูตเขมรในไทยต้องเอาให้สุดแล้วล่ะ ซึ่งท่านต่อมาแล้วมากล่าวว่าเคลมชุดไทยยังว่าขำๆตัวตลก แต่เคลมผลงานความคิดส่วนบุคคลเนี่ยอันนี้โกรธสุดๆเลยโกรธแทน คอมเมนต์ต่อไปครับขโมยผลงานหน้าด้านแล้วดันทำให้สวยด้วยอยากให้ทำการฟ้องร้องให้ถึงที่สุด ซึ่งท่านต่อมาแล้วมากล่าวว่าต้องให้ทางมิสยูนิเวิร์สจัดการเด็ดขาดกับการละเมิดลิขสิทธิ์ของคนในชาตินี้และท่านนี้ครับมากล่าวว่าเรียนถึงท่านผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในประเทศนี้ช่วยพิจารณายกเลิกหรือเลิกคบค้าสมาคมกับประเทศนี้จะได้ไหม ซึ่งท่านต่อมาครับกล่าวว่าเอาจริงเอาจังสักทีเถอะมันมากเกินไปแล้วกับไอ้พวกเขมรหน่วยงานกระทรวงบ้านเราก็เงียบชิบหายมีแต่ประชาชนนี่แหละที่ต้องมาเถียงปกป้องกันเองฟ้องคดีประจานสักทีเถอะ แล้วก็มีชาวเขมรนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมมันไม่เหมือนกันเลยตาพวกคุณเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคนไทยนะครับพวกเขมรมันแอบแฝงตามเพจดีไซเนอร์ไทยโดยเฉพาะเพจการประกวดแบบนี้ต้องห้ามนางงามเขมรเข้าประกวด ซึ่งท่านต่อมาแล้วมากล่าวว่าต้องฟ้องค่ะอย่านิ่งฝรั่งเขาจ้างนักสืบตามไปถึงที่เมืองจีนที่ก๊อปผลงานของเขาเลยเราต้องทำการเชือดไก่ให้ลิงดูซะเลยคราวหน้าใครจะก๊อปอีกก็ต้องคิดหนัก ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่ามิสแกรนด์เนี่ยโดนแล้วมิสยูไม่น้อยหน้าเลยนะประเทศขี้ข้าริอยากเป็นนาย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าผมเห็นแบรนด์ในไทยเนี่ยโดนเยอะมากจริงๆน่าจะรวมตัวกันแจ้งไปทางรัฐบาลให้ประสานงานไปยังทางกัมพูชาได้นะผมว่ายิ่งนานวันเนี่ยพวกนี้มันยิ่งทำอะไรมากๆไปจริงๆแหละ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าประเทศนี้คงไม่มีกฎหมายด้านลิขสิทธิ์ก๊อปเข้าไปทั่วไม่มีใครทำอะไรได้ด้วยนะต้องแบนห้ามขึ้นเวทีแล้วแหละ ซึ่งท่านต่อมาก็มากล่าวว่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องตื่นตัวแบบกรณีนี้ไม่ควรนิ่งเฉยกับเพื่อนบ้านแบบนี้ แล้วก็ท่านนี้ครับมากล่าวว่าก็ปกตินะอยากได้อยากมีอยากใส่อยากสวยแต่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งท่านต่อมาแล้วมากล่าวว่าคนบ้านป่าเมืองเถื่อนก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็หาว่าคนอื่นเนี่ยดูถูกไม่ดูการกระทำของตัวเองบ้างเลยประเทศจะพัฒนาได้อย่างไรถ้าหาคุณภาพของประชากรเนี่ยไม่มี และไปกันที่นะครับเมนสุดท้ายของคนนี้ครับเขาได้มาแสดงความคิดเห็นว่าอย่างนี้ตอนขึ้นเวทีนานาชาติต้องประจานให้ได้อายไปทั่วโลกเลยนะจะได้เป็นเยี่ยงอย่าง ว่าอย่าหาทำครับสำหรับดราม่าในครั้งนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับมาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ